ร่วมแสดงความยินดีกับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากรั้ว GMMTV บัณฑิตใหม่ป้ายแดงที่สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี Marketing หลักสูตรนานาชาติมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ประจำปีการศึกษา 2563 มีครอบครัวและเพื่อนๆนักแสดงอย่างวินเมธวิน จอร์จเวอาร์ ดิวจิรวัฒน์ นานิหิรันกิจ อ๊อฟจุมพล และอีกหลายท่านมาร่วมยินดีอย่างคับคั่ง ด้านหนุ่มไบร์ทยิ้มแก้มปริยอมรับว่าทั้งปลื้มทั้งเกรงใจ ที่แฟนๆ มาให้กำลังใจเกือบเต็มสนามฟุตบอล ขอบคุณที่เตรียมงานให้เป็นอย่างดีก็อยากจะมีอะไรดีๆ คืนให้แฟนๆ บ้าง ต้นปีหน้าเตรียมผลงานเซอร์ไพรส์ไว้ให้แน่นอน ปูเสื่อรอเลยจ้า ทั้งนี้เจ้าตัวยังเผยว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจมากๆ ยอมรับว่าตอนเรียนเหนื่อยมากแต่ก็มุ่งมั่นทุ่มเทสุดๆ จนสามารถคว้าปริญญามาครองได้สำเร็จ จากนี้ก็พร้อมเดินหน้าทำงานในวงการบันเทิงและพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ และอยากให้เวลากับครอบครัวและตัวเองให้มากขึ้น จะได้มีเวลาในการเตรียมตัวกับชิ้นงานในแต่ละชิ้นให้ดีที่สุด ทั้งหมดก็เพื่อผลงานที่ออกมาจะได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งความประทับใจในครั้งนี้ก็เซอร์ไพรส์จากบรรดาแฟนคลับที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นสุดๆ ทั้งแฟนคลับชาวไทยและแฟนๆอินเตอร์ งานนี้รถหกล้อก็ไม่รู้จะขนของขวัญกลับบ้านไหวไหมน้าหนุ่มไบรท์
เราอยากจะทำให้มันเรียบง่ายแล้วก็เป็นกันเองที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขาจัดให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราก็รู้สึกว่า อยากจะ ให้อะไรคืนกับเขาบ้างก็ถ้าเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวมีในหาคอนเสิร์ต Side by Side ครับผม 24 ธันวานี้ครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีผลงานออกมาให้ติดตามเรื่อยๆเลยก็ ในช่วงต้นปีเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยยังไงก็ฝากด้วย
พี่ไบร์ทรับงานได้มากกว่าเดิมไหมคะเพราะว่าไม่ต้องเรียนแล้ว
ว่าจะรับน้อยลงครับ ผม
พักผ่อน
ใช่รู้สึกว่าอยาก
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าเป็นช่วง3 ปีที่ให้เวลากับ งานเยอะมากๆจนรู้สึกว่า
อืม
เวลาให้กับตัวเองและครอบครัวน้อยไปหน่อยรู้สึกอยากเริ่มอยากกลับไปอยู่กับที่บ้านมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นหรือว่า
อืม balance ใช่ไหม อืม
มีเวลาที่จะเตรียมงานเตรียมสภาพร่างกายกับงานแต่ละชิ้นให้มากขึ้นเลยครับ
อืม
อืม
รู้สึกว่าน่าจะทำให้คุณภาพของงานมันออกมาดีขึ้นด้วย
อ่า ใจเรามันอยากรับน้อยลงแต่จริงๆแล้วคิวเรามันได้ไหม
ครับ แต่ก็พยายามอยู่ครับพยายามอยู่ใช่
เออ
ก็คือ balance ชีวิตให้มันดีขึ้น
เออ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
เออ
ครับใช่ครับ
อืม
อ่า
โอเคค่ะ
โอเค
อินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ